สวัสดีครับ จากเพจ 39 คัสตอมนะครับ วันนี้จะมารีวิว SR400 นะครับ ปี 1992 นะครับ ทรงเดิม ก็เดี๋ยวมาดูรอบๆกันนะครับ ก็คันนี้เป็นทรงเดิมนะครับ ก็มีของแต่ง อยู่นิดหน่อยนะครับตัวนี้ โดยรวมก็ยัง สวยๆ ใสๆ อยู่นะครับ โอเคครับมาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ล้อหน้าเป็น DID นะครับทำสีดำ ก็ตัวดุมก็ทำสีดำเหมือนกันนะครับ ตัวยางเป็น Metzeler นะครับ หน้าหลัง ดอกยังมีอยู่นะครับ ก็ตัว โช้คหน้านะครับ ก็ โครเมียมใสๆเลย ยางหุ้มโช้คไม่ขาด ก็บางคนหน้าสภาพดีอยู่นะครับ ก็ดูไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวไม่หัก ตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็ไม่แตกไม่ร้าว ถ้วยไมล์ก็ใสๆอยู่นะครับ ดูมือเบรกมือคลัตช์นะครับ มือเบรกมือคลัตช์ไม่หักนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัว กระจกสไลด์นะครับนี่ เดี๋ยวนะครับ โอเค กระจกสไลด์ซ้ายขวา โอเคครับผม ก็ ไมล์ขึ้นครบนะครับ จับทริปใช้ได้ปกติ มีแบตนะครับคันนี้ ไฟติดครบ ก็มาดูสีกันนะครับ ถังคันนี้ก็จะมีรอยลักยิ้มตรงนี้นะครับ ก็มีสีถลอกตรงนี้ ผมรีวิวให้ครบๆเลย ก็ ชุดสีก็มีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับตรงนี้ แต่ถังฝั่งนี้ก็ มีจุดตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็โดยรวมก็สวยอยู่นะครับ โอเค ต่อไปมาดูเครื่องนะครับ เครื่องเป็นปีเก่านะครับ เลข 2H6 นะครับตัวนี้ เลขเดิมโรงงานไม่ได้เจียไม่ได้ลบเลขมานะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่เยิ้ม ก็ตอนนี้เป็นคาบูเคนะครับ 34 มิลเบิกใหม่เลยนะครับอันนี้ ก็เครื่องก็ใสๆอยู่เลยนะครับ ต่อไป ท่อเป็นเมกาโฟนนะครับนี่ไฟเมกาโฟน แล้วก็ตัว มีผ้าพันท่อนะครับ แต่ง โอเคพักเท้าหลังมีครบนะครับ โช้คหลังไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ล้อหลังเหมือนกันนะครับก็คือทำสีดำมานี่ยางนะครับ Metzeler หลังก็ทำสีดำมา ตัว ฝาครอบเบรกก็ ชุบโครเมียมมานะครับ ไฟท้ายทับทิมครบ ไฟเลี้ยวไม่หักครับ ก็ ดูฝั่งนี้นะครับ พักเท้าหลังมีครบตัว บังโซ่มีนะครับแล้วก็ นี่นะครับ โซ่สเตอร์โซ่ทองนะครับสเตอร์ก็ ใช้ได้อีกนาน เตอร์ทองเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้เป็น เกียร์โยงนะครับ เดิมโรงงาน มาดูเครื่องฝั่งนี้ครับคาบูก็34 มิลนะครับ พร้อมกับ กรองน้ำมันเบนซินแล้วก็ตัวกรอง ดักไอนะครับ โอเค เครื่องนะครับแห้งๆ โอเคตัวนี้ฝาดำก็ชุบโครเมียมมานะครับ อันนี้เงาเงาวิ่งวิ่งเลยนะครับ ตัวยกวาล์วมีครบนะครับอันนี้ โอเคมาดูระบบไฟกันดีกว่าครับ ก็ไฟผ่าหมากก่อนนะครับ นี่นะครับ ไปดูไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ คือคันนี้ตัวเรือนไมล์ไม่มีตัว ไฟเลี้ยวนะครับก็เลยต่อตัว อันนี้เป็นไฟเลี้ยวให้ ไฟเกียร์ว่างครับ ดู ไฟเลี้ยวขวาครับ โอเค แตรดัง แล้วก็ดูไฟหน้าครับ สูงต่ำติดครบนะครับ โอเคมีสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าให้นะ แล้วก็ไฟเบรกติดนะครับคันนี้ โอเคครับมาดูเอกสารกันดีกว่าครับ คันนี้เป็น invoice สรรพสามิตนะครับตัวจริง นี่นะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอวางโทรศัพท์ ครับผมแล้วก็มีใบรับรองการเสียสรรพสามิตมานะครับ โทษทีครับ นี่นะครับ ใบรับรองเสียสรรพสามิตมา แท้นะครับรับประกันเอกสาร มาดูเลขคอเลขเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ หมายเลขเครื่อง 2H6 no number นะครับ 2H6 no number แล้วก็เลขคอนะครับ 21JR 280966 นะครับ 1JR 280966 อันนี้เลข เดิมโรงงานนะครับไม่ตอกไม่สวมนะครับอันนี้เป็นรอยขูดหาเลขนะครับ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวมาฟัง คลิปเสียงกันดีกว่าครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกทีนึงนะครับ ดูวัดรอบนะครับ นี่เดินเบานิ่งๆเลยนะครับวันนี้ กินเร็ว โอเคครับผม ก็ ใครชอบก็จัดได้นะครับคันนี้ ครับผมขอบคุณมากครับ